สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ จากประเทศออสเตรีย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ แฟนบีอ่ะตั้งใจว่าจะออกไปทำงานนะคะ แต่ว่าพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนนะคะจะตก มันก็เลยไปทำงานไม่ได้ค่ะ วันนี้แฟนบีก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ เรากำลังจะเดินทางกันไปที่เมืองอัมสเตเทนนะคะ ไปเที่ยวหาเพื่อนนะคะ แล้วก็ บีก็จะไปร้านพี่คนไทยนะคะ ที่เขาเปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียกว่าอิมบิดค่ะ บีก็จะได้ไปซื้อเครื่องปรุงพอดีเลย ยังไงก็เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินทางนะคะ ไปเที่ยวเมืองอัมสเตเทนกันค่ะ ตอนนี้แฟนของบีกำลังเติมน้ำมันจากเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เขาก็มีพยากรณ์อากาศนะว่าฝนมันจะตกนะคะ มันก็เลยอึมครึมเป็นมืดๆสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าที่อัมสเตเทนอากาศจะเป็นยังไงนะคะ มาแล้ว ที่นี่นะเพื่อนๆเวลาที่เราเติมน้ำมันนะคะ เติมเองนะคะ เติมเสร็จแล้วก็เดินไปจ่ายเงินข้างในด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเมืองอัมสเตเทนแล้วนะ ถ้ามาถึงที่นี่นะคะ เราก็จะเจอสัญลักษณ์ลูกแพรนะคะ หรือว่า เอ่อ เบียเน่นนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำอิฟนะคะเพื่อนๆ ที่อัมสเตเทนก็ฝนตกเหมือนกันนะคะ อากาศไม่ค่อยดี เรากำลังเดินทางมาหาเพื่อนก่อนนะคะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ <laughs> อันนี้คือเครื่องที่เขา
Ja, was, sie kommt gleich.
<laughs> <laughs>
Was schleppst du da?
มันคือเครื่องที่เขาซีลนะคะ ซีล
Vakuummaschine für Michael Sechsel.
Jetzt muss ich da einbuchen.
ซีลเอ่อพวกเนื้อสัตว์นะจ๊ะเพื่อนๆ
Ja,
พอดีว่าเพื่อนนะคะเป็น เป็นกุ๊กนะคะ
Das?
เราก็เลยเอามาให้เขา
Passt doch.
เพราะว่าถ้าเอาไว้กับเราเราก็ไม่ได้ใช้ไง <laughs>
Dazu, da gehen wir dazu. Ja.
นี่จ้ะ เพื่อนคนนี้อยู่ที่อัมสเตอร์เทนนะคะ เป็นเพื่อนสนิทโตมาตั้งแต่แบบสมัยยังเป็นแบบเด็กๆเลยนะ <laughs> นี่อาชีพของ เพื่อนนะคะ
Ja, ich habe nicht einmal einen Pool aufgestellt.
อาชีพเขาก็เป็นกุ๊กนะ แต่ว่าตอนนี้เขาเอ่อ Pension นะคะ หรือว่าเกษียณแล้วนะ ก็เลยมาทำเป็นแต่งรถนะคะ ซื้อรถเก่าแล้วก็เอามาซ่อมนะคะ <laughs> นี่โทนี่ ฮัลโหล โทนี่เจอเพื่อนแล้วดู อากาศที่นี่ก็นะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนบ้านเราเลย อึมครึมแล้วก็มีฝนตกแล้วนะ นี่นะคะ จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ รถพวกนี้นะเขาก็ซื้อไว้นานแล้วนะคะ ก็ไม่มีเวลามาทำนะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้นะคะปลดเกษียณแล้ว นางก็เอารถออกมาทำ
Ja, da war ja
Ja, das ist schnell, ja.
ส่วนใหญ่นางก็จะทำจะซื้อรถเก่านะคะ แล้วก็เอามาเนี่ยค่ะ
Aber der Lange, ne?
ทำใหม่
Komm mal besuchen auf der Baustelle.
นะคะ
Ja. Nur ruft an. Äh, auf der Höhenstraße habe ich was den vierzehnten steht auf der Tankstelle Knoblauchseidel. Voriges Jahr habe ich beim Louis gekauft, was der zweite.
นี่ เพื่อนนะคะทำทำหมูแห้งจ้า
Ja.
Gesagt, Schatzi,
Ja.
Geselchtes,
อือหือ
Ja.
Michael Geselchtes nach Bauernart.
<laughs>
Ja. Das ja.
ขอบคุณค่ะ
Ich überkocht auch, wie gesagt, gekostet.
Woodquarter Ranger Beef.
Da habe ich gestern, schau,
Das hast du gut übersetzt.
das habe ich gestern gekocht zum Beispiel.
อื อหือ
Smoky Ranger Beef.
Ja, das haben wir gestern gekocht.
อ่า
Nachher gekocht, Schatzi.
Ja, siehst du das?
อ่า ฮะ
Ja, schau.
โย good
Und die geselchte Suppe mit Brotschnitzel.
Habe ich auch noch. Habe ich auch. Na, schau dir das an.
Jetzt.
Ist gleich der Hund?
Und das schafft er.
Nicht, das ist du leicht. Ist das Schnellbrot auch dazu?
Unser, unser Jimmy darf das nicht. Der kriegt alle Zustände. Das ist ein Dalmatiner, reinrassiger.
Also?
Also ich muss da ganz ehrlich sagen, ich würde mir nie einen reinrassigen Hund nehmen.
Nein.
Der ist so hakelig, den darfst nur mit Pferdefleisch ernähren, weil sonst kriegt er
Willst du ein Stück Brot?
am Bauch einen Ausschlag.
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ร้านอาหารกันนะคะ คุยกับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะพากันมาทานอาหารนะคะ ที่ร้านอาหารนี้ ร้านอาหารนี้ทำอาหารเอ่ออร่อยนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ
Da kannst du wirklich essen. Ja. Grüß Gott.
Müssen wir es bestellt eh nicht durch, oder was?
Halb durch.
Halb durch, es ist mehr durch. Aber es war super.
Hallo, grüß dich, servus. Servus. Hallo, grüß dich, Mahlzeit. Nein,
Hier.
den Winterzeit.
เรากินไม่หมด นะเพื่อนๆเราห่อกลับด้วยนะคะ
Ja, ich bin so fertig im eigenen Schaut gar nicht.
สำหรับน้องโทนี่
Na gut.
เอาละจ้ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ บีก็เดินทางนะ มาถึงร้านอาหารนะคะ
Brot.
Ich glaube von dir
Ja, wie zu Hause. Das sind zu groß.
อ่าฮะ <laughs> เอาละจ้า ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะ
Besser.
อือหือ โอเค อือหือ <laughs> พี่แกปลูกผักนะคะ ทำร้านอาหารด้วย ปลูกผักด้วย ฮัลโหล
Na, grüß dich.
<laughs>
Gartenbesichtigung. Servus.
ฮัลโหล
Hallo. Das Wichtigste steht für mich.
โอเค ฮัลโหล เลมอน สวัสดี พี่เขาเอ่อ เลี้ยงน้องแมวด้วยนะคะ ไป เพื่อนๆลงข้างล่างกัน เดี๋ยวไปสวัสดีพี่เจ้าของร้านก่อนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Ja, ja, eine Stunde.
จ้า ในระหว่างที่เรารอพี่เขานะคะ เดี๋ยวบีจะซื้อของเนาะ นี่จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชม อันนี้เป็นภายในนะคะ ร้านอาหารนะ แล้วก็เขาก็จะมีนะคะที่ขายของนะคะ ร้านเล็กๆนะคะ ขายของตรงนี้ เดี๋ยวบีก็จะมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะ โอเค มาดูอะไรนะคะ วันนี้บีก็ตั้งใจที่จะมาซื้อซอสนะคะ บีอยากได้ ที่รักขอตังค์ด้วยนะ อันนี้ โซยาซอส
Mhm.
อุ่น
Flaschen immer schon nach vorne geben fürs nächste, das ist schon sehen die Leute.
อ่าฮะ อือฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อเส้นขนมจีน อันนี้ เส้นขนมจีนนะคะ มาดูซิว่ามัน อันนี้กี่กรัม ห้าร้อยกรัม อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ wie viel Gramm vierhundert กรัม โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปหนึ่งอัน เอาไปลองดู เส้นหมี่หรือว่าอะไร ขนมจีน เอาปลาร้าพี่ไม้ไปด้วยนะคะ หนึ่ง มีอะไรอีกไหม ซีอิ๊วขาว ซื้อไปแล้วเนาะ แล้วก็ อันนี้สูตรเจ สูตรเจ อันนี้คือซีอิ๊วดำ แล้วก็เอาน้ำปลาไปหนึ่งขวด อ่า เมกาเชฟ ซอสหอยไม่เอา เอาน้ำปลา อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรคะ ซอสหอยนางรม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ซอสก๋วยเตี๋ยวมาม่า แล้วก็มีอาหารกระป๋องด้วยนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ บีก็ได้ขนมจีน
Ne? Der hat nämlich auch einen Getränkehandel.
ได้ เอ่อ
Und Gösser ist auch Brauladen. Ne?
ซีอิ๊วขาว
Und da hat er ja vor einem Jahr oder was, immer was gegeben, jetzt der Brauladen, da steht auf der
ปลาร้า หน่อไม้ ชูรส แล้วก็พริกป่นนะคะ
Er und seine kompletten Haare sind umgestiegen. Alles müssen trinken.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะเดินทางกันกลับบ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆ เสร็จธุระแล้ววันนี้นะคะ <laughs> บีซื้อของไปทั้งหมด เอ่อ หมดไป สามสิบ ยูโรนะคะ พวกเครื่องปรุงนะ ดอกอะไรเนี่ย สวยๆ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ สวยมาก สีชมพู นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เวลาประมาณนะ บ่ายสองโมงนะคะ ดอกอะไรไม่รู้นี่ สวยมาก นี่จ้า ดูค่ะ สวยเนาะ ไม่รู้ดอกอะไร ไป คุณโทนี่ อึ๊บ ลุ้นเตอร์ โอ้ โอเมน เกน ครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.